สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ ถ้าพูดถึงคอมพิวเตอร์แบบ เอ ไอ พี ซี นะครับ ตอนนี้เราก็รีวิวมาหลากหลายรุ่นและหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจอยู่ข้างหลังเรานะครับ นั่นคือ ASUS VivoBook S สิบหก นะครับ รุ่นที่ใช้ขุมพลัง เอ เอ็ม ดี ยังไม่ใช่ขุมพลัง Snapdragon X Elite นะครับ ซึ่งอันนั้นถ้าเราได้รับเครื่องมาเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันอีกทีหนึ่ง เรามาดูกับรุ่นที่เป็นแบบปกติกันก่อนว่ามันจะมีความน่าสนใจแค่ไหนพร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาดูรูปร่างหน้าตานะครับของ ASUS VivoBook นะครับ รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้หน้าตานะครับที่คุณเห็นอยู่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการปั๊มนูนขึ้นมาแล้วนะครับ มีการแปะคำว่า ASUS VivoBook แบบเรียบแบบนี้ครับ ด้านหน้านะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีช่องนะครับ ตอนนี้เราเปิดไฟเพิ่มขึ้นมา มันเป็นช่องที่จะเป็นช่องระบายอากาศทั้งหมดไม่มีพอร์ตอะไรเลยนะครับ ฝั่งขวาจะมี ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี เอ นะครับ แล้วก็ไฟสถานะของตัวเครื่อง รองรับความเร็วนะครับ ห้า กิกะบิตนั่นเองครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยู เอส บี ทั้งหมด สอง ช่องเป็น Type C นะครับ แล้วก็รองรับกำลังสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สี่สิบ กิกะบิตนะครับ และที่สำคัญครับ ตัวนี้ชาร์จไฟด้วย Type C แล้วนั่นเองครับ แล้วก็จะมีช่องนะครับใส่ Micro เอส ดี Card Reader นะครับ และก็ช่องเสียบหูฟังครับ ด้านล่างนะครับจะมีลำโพงมาให้ สอง จุดนะครับ แล้วก็มีช่องระบายอากาศมาให้นะครับ พัดลมเท่าที่เห็นนะครับ จากสายตาตอนนี้มีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันครับ แผ่นยางมีทั้งหมด สาม จุดครับ แผ่นยาวหนึ่ง แล้วก็แผ่นสั้น สอง ครับ และด้านหน้านะครับก็จะมีที่เปิดเครื่องนะครับ ก็คือจะเปิดฝาจากตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดเว็บแคมนั่นเองครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดเครื่องกันนะครับสำหรับ ASUS VivoBook S สิบหก นะครับ พอเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ วิธีการเปิดก็คือเราต้องกดปุ่มตรงข้างบนนะครับ ถึงจะเปิดเครื่องในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ก็ถือว่าหน้าจอการแสดงผลต่างๆในตัวนี้เป็น AMOLED นะครับ ก็ได้ผลที่น่าพึงพอใจอย่างมาก ด้วยขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบหก นิ้วนะครับ อย่างที่คุณได้เห็นนะครับ คือหน้าจอค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลย ถ้าสมมุติว่าเครื่องไปโฟกัสที่จุดอื่นเนี่ย ก็จะทำให้ไม่เห็นตัวของ อ่า เครื่องนะครับที่เป็นหน้าจอเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง จุดแรกนะครับนั่นก็คือตรงของเว็บแคมครับ ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นแผงยาวๆนะครับ แล้วก็มีระบบเป็นแบบอินฟราเรดพร้อมกับนี่ครับเป็นฉากแบบปิดเวลาที่เราไม่ใช้ก็คือเท่ากับว่ามันสแกนใบหน้าแบบตัวของ อ่าที่เป็น Iris Scan ได้กับ Windows Hello ครับ ถัดลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า ASUS VivoBook S นะครับ ก็ติดอยู่ตรงข้างล่างแบบนี้นั่นเอง และที่สำคัญครับ Keyboard นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ว่า Keyboard นั้นนะมีการที่ปรับสีสันได้อัตโนมัติแบบนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆ ทีนี้ในเรื่องของ Keyboard เดี๋ยวเราค่อยข้ามไปอีกที ตอนนี้เราไปดูในเรื่องของการแสดงผลนะครับของหน้าจอกันว่า คอมพิวเตอร์รุ่นนี้มันให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไร แผง Keyboard เป็นแบบ full size นะครับ แล้วก็มี number pad มาให้ตรงนี้ โดยจะบอกว่ามันมีลักษณะที่เรียกว่าชิดกันพอสมควร แต่ว่าแป้นนั้นน่ะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งก็ถือว่าแป้นนั้นใหญ่นะครับ แล้วก็สีสันของไฟจะเป็นสีขาวนะครับ ยกเว้นคุณจะไปกดปุ่ม Dynamic ที่ใน Setting เพราะรุ่นนี้ก็รองรับกับ Dynamic ด้วยนะครับ สีสันของ Keyboard ก็เลยจะเป็นลักษณะที่สามารถเปลี่ยนสีได้หลากหลายรูปแบบตามใจของคุณเลยครับ ทั้งนี้นะครับในฟีเจอร์นี้สามารถตั้งกดเปิดปิดได้ ฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบก็คือปิดและเปลี่ยนเป็นสีขาวได้ตลอดเวลาครับ ความรู้สึกในการพิมพ์นะครับ ก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่า ASUS ตัวนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์ได้ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นคนที่ชอบสายพิมพ์นะครับ รุ่นนี้ผมถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างดี และที่สำคัญครับ มีปุ่ม Copilot มาให้แล้วนะครับ ปุ่ม Copilot นั้นเราสามารถที่จะกดเพื่อเรียก Copilot มาใช้งานได้ แต่เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนการตั้งค่าได้เช่นเดียวกัน ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากๆครับ
สำหรับระบบปฏิบัติการของ ASUS VivoBook S สิบหก นี้นะครับ จะมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด เหมือนเช่นเคยครับ ความน่าสนใจของรุ่นนี้นะครับ นอกจากตัวของระบบ My ASUS ที่สามารถจัดจัดการอะไรเกี่ยวกับตัวเครื่องได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ นี่ยังมีอีกหลายหลายจุดที่น่าสนใจนะครับอ่ะใน My ASUS นะครับ ก็จะมีเรื่องของการจัดการนะครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มีระบบเรื่องของเสียงการจัดการ noise อะไรต่างๆนี้ก็มีมาให้แบบครบเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของการจัดการนะครับ เช็คตัวเครื่องต่างๆ เช็คอัปเดต และอื่นๆอีกมากมายแบบครบๆนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่สงสัยว่าแล้วการตั้งตัวสีของ Keyboard นั้นนะสามารถตั้งได้อย่างไรนะครับ ก็เข้าไปที่ตัวของ personality อ่า personalization แล้วก็เลือก dynamic ตัว light นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับเป็นสีต่างๆ หรือว่าจะเอาไปสีขาวอย่างเดียวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับเจ้ามืออ่าคอมพิวเตอร์ Notebook ตัวนี้นั่นเองครับ
ขออภัยครับ Radeon เจ็ดแปดศูนย์ เอ็ม นะครับ แล้วก็ในตัวนี้จะเป็น แอล ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิกะไบต์แล้วนะครับ มี เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์นะครับ รองรับ Wi-Fi หก อี แล้วก็ Wi-Fi เจ็ด นะครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ พัดลม สอง ตัว แล้วก็เรียกว่าที่สุดของตัวเครื่องรุ่นนี้ก็เรียกว่าจัดเต็มนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของประสิทธิภาพกันนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร สำหรับคะแนนประสิทธิภาพนะครับ ก็ขอเริ่มต้นจาก Geekbench หก นะครับ ทำได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบสี่ ครับ ต่อมานะครับเป็นตัว พี ซี Mark นะครับ พี ซี Mark นั้นอาจจะไม่ได้สูงมากนัก แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม นั่นเองครับ ต่อมานะครับ Cinebench Cinebench เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการวัดเกี่ยวกับเรื่องของการ render นะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอ่า ซี พี ยู อาจจะไม่ได้แรงมากนัก แต่ในเรื่องของกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สุดท้ายกับ Crystal Disk Mark ครับ เอส เอส ดี ก็อ่านได้รวดเร็วทันใจอยู่ครับ
สำหรับแบตเตอรี่ของ ASUS ตัวนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก มิลลิแอมป์วัตต์ hour นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะสำหรับคนที่มองว่า เอ้ย Notebook ตัวนี้มันจะใช้งานได้อึดจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นขุมพลัง เอ เอ็ม ดี อย่างที่บอกไปครับว่าสเปคตัวนี้นั้นเป็นขุมพลังที่มีการประหยัดพลังงานได้ แล้วก็สามารถ boost ตัวเองได้นะครับ ในการใช้งานของเรานะครับ วันนี้คือเรามีการ total แบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ เก้า ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ผมมีการชาร์จไปทั้งหมดอ่าสองครั้งนะครับ ก็พบว่าตอนนี้นะครับ มันยังใช้งานได้อีกประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบห้า นาที ดูจากอะไรว่าเราชาร์จไปประมาณนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยครับ เนี่ยเรามีการชาร์จไปหมด สอง รอบนะครับ คือช่วงแรกนะครับ ตอนช่วงเช้านะครับ ก่อนจะออกไปนะครับ แล้วก็เราไม่ได้ชาร์จเต็มมานะครับ เนี่ยเราไม่ได้ชาร์จเต็มมาเลยนะครับ และชาร์จครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คือช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ระหว่างที่พักกินข้าวอยู่นะครับ ก็เลยชาร์จนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใช้งานได้อีก ห้า ชั่วโมง เจ็ด นาที โอ้โห จะอะไรอึดขนาดนั้นสำหรับ Notebook จอ สิบหก นิ้วที่เป็น AMOLED ตอนแรกก็ไม่เชื่อสายตาตัวเองอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราเลือกโหมดนี้นะครับ ก็สามารถที่จะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าเครื่องก็จะช้า มันมี สาม โหมดนะครับ ก็คือโหมด Best เลยนะครับ กับโหมด Balance นะครับ ซึ่งเป็นสองโหมดที่ผมคิดว่า ถ้าใช้งานจริงอ่ะ ก็ได้อยู่นะ ถือว่า Notebook ตัวนี้ค่อนข้างประหยัดไฟ แล้วก็ในเรื่องของการทำงาน เช่น ผมมีการดาวน์โหลดรูป อัปโหลดรูป ใช้งานพิมพ์งานทำงานอะไรเงี้ย ทั้งวันผมคิดว่าโอเค ถือว่าใช้ได้เลยครับ
อย่างที่บอกไปครับว่า Notebook รุ่นนี้จะชาร์จไฟด้วย ยู เอส บี Type C แล้วก็กำลังที่ชาร์จนะครับ สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์เลยครับ ซึ่งเวลาที่เราเสียบชาร์จนั้นนะมันก็จะขึ้นกำลังที่สามารถจะรองรับได้สูงสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้ามันเสียบแล้วมันจะขึ้นอย่างไรครับกับ power bank
อันนี้แถมให้นะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าอะแดปเตอร์ของตัวมันจ่ายไฟได้สูงสุดถึง เก้าสิบ ไหมนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องของเรามีอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พบว่ากำลังไฟนั้นน่ะเกือบได้สูงสุดเลยครับ ก็คือ เก้าสิบ นะครับ แต่ว่ามันอยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ด กับ แปดสิบแปด นั่นเองครับ
สำหรับในการทดลองชาร์จนะครับ รอบนี้เราจะใช้ power bank ของ Anker นะครับ รุ่น รุ่นใหม่นะครับ ใช้รุ่นใหม่ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวตัวนี้นะครับ มันชื่อรุ่น Prime สองหมื่น นะครับ วิธีการก็คือเราจะเสียบนะครับ แล้วอันนี้ไฟให้ดูกันว่ามันจ่ายไฟเท่าไหร่นะครับ ผ่านตัวมอนิเตอร์นี้นะครับ นี่ นี่ครับ มันจะเข้าประมาณช่วง สี่สิบหกถึงสี่สิบแปด อันนี้คือเป็นแบบภาวะโหลดปกตินะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวระบบชาร์จไฟของตัวตัวนี้ก็คือรองรับได้แรงอยู่ประมาณหนึ่งครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่านี้รับรองว่ายังไงก็สามารถที่จะชาร์จเจ้า Notebook ตัวนี้เพิ่มขึ้นได้นั่นเองครับ ก็ถือว่าเครื่องนั้นอะรับไฟแบบ ยู เอส บี Type C แบบเต็มๆนะครับ แต่ว่ากำลังสูงสุดจะทำงานเมื่อไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับภาวะของเครื่องว่ามีการโหลดเยอะขนาดไหนด้วยเช่นเดียวกันครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการทดลองใช้งาน ASUS VivoBook S สิบหก ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่านี่คือขุมพลัง เอ เอ็ม ดี ก็คือจะคล้ายๆกันกับตัวที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้กับ อาร์ โอ จี Zephyrus แต่รุ่นนี้จะประหยัดพลังงานเยอะกว่านะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ประมาณเฉลี่ยที่ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลย ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ปุ่มครบให้หลับมีแล้ว แล้วก็ Keyboard สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายสีด้วยกันครับ กับราคาอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อาจจะดูสูงไปนิดนึง แต่ว่าถ้าคุณมองถึงเทคโนโลยีต่างๆที่เขาให้ ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ แล้วก็วางจำหน่ายแล้ววันนี้สำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ก็จบเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash biggliveblog เช่นเคยครับ